สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนครับ วันนี้ครับต่อพงษ์ธีระพงษ์ครับ จะพาเพื่อนๆครับ มาอัปเดตแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผม สองห้องนอนสองห้องน้ำครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตรครับผม เป็นบ้านงบจำกัดของต่อพงษ์นี่แหละครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตการก่อสร้างครับ ว่าดำเนินการไปฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮายางเข้าไปชมกันเลยครับผม ด้านหน้านะครับกว้างประมาณ สิบจุดห้า เมตรครับ ตัวบ้านนี่ยาวประมาณ สิบสาม เมตรครับผม ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดต่างๆครับ ก็เข้าไปชมคลิปย้อนหลังก็ได้ครับผม เข้าไปเมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ล็อกแรกนี่ก็เป็นโรงจอดรถครับผม ขนาดของโรงจอดรถครับประมาณ สามจุดห้า คูณ สิบสาม เมตรครับผม ลึกจนสุดถึงด้านหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ หันมาทางขวามือครับ ก็จะเป็นบันไดครับบันไดทางเข้าบ้านครับผมเฮ็ดเป็นสามขั้นครับปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเลขคี่นะครับผม ขนาดเสาหน้าบ้านนี่ประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนครับผม ก็สิตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จครับ เดี๋ยวก็สิได้ทำการติดหินทรายครับ ติดหินทรายเข้าไปแต่ละช่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับก็สิมีระเบียงนั่งเล่นครับ ระเบียงนั่งเล่นชมหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้าครับ เป็นผนังของห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะ ติดหน้าต่างบานกระทุงไว้สามบานครับ ตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จครับ เฮ็ดเป็นช่องด้านบนกับด้านล่างไว้ครับ เพื่อจะได้ทำการติดหินทรายต่อไปครับผม เสานี่ก็ตกแต่งด้วยหินทรายคือกันครับ ยางออกมาข้างบ้านครับ ก็ติดเป็นบัวปูนไว้ข้างบ้านครับผม สร้างเพิ่นเอิ้นว่าคัดแอลเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่เข้าใจคือกันครับว่ามันหมายความว่าอีหยัง ที่เห็นนี่ครับก็เป็นห้องน้ำของห้องนอนที่หนึ่งครับ ยื่นออกมาครับผม ที่ไม้ฟ้าจนสุดเพดานเลยครับ อย่างมากก็จะเป็นหน้าต่างครับ หน้าต่างห้องนอนที่สองครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นห้องน้ำที่สองครับ มีพัดลมระบายอากาศครับ ช่องแสงครับ ติดไว้นำครับ ข้างหลังบ้านครับ เทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอนาคตก็คงสิได้ต่อเติมเป็นครัวไทยครับผม อันนี้ท่อที่เลี้ยงกันไว้ครับก็เฮ็ดกันดินพังเนาะพี่น้องเนาะ กันพื้นทรุดครับ ที่เลือกใส่เป็นท่อก็เพื่อจะเฮ็ดเป็นหม่องปลูกพืชผักสวนครัวครับผม นี่ครับโรงจอดรถครับ มุมจากด้านหลังเมืองไปด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สร้างเพิ่นหยุดครับพี่น้อง ต่อพงก็เลยถือโอกาสครับมาถ่ายบ้านมาอัปเดตบ้านให้พี่น้องเมืองครับผม ให้พี่น้องในเมืองได้ชมกันครับ นี่ครับหลังบ้านที่ต่อเติมออกมาครับผม ตอนนั้นยังคันได้มีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อเติมออกมาด้านข้างให้มันเพียงกันครับผมให้มันเพียงให้มันเสมอกัน นี่ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังบ้านครับผม เสาบ้านนี่ก็ก่อเป็นเสาโชว์ทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ติดบัวปูนติดหินทรายทั้งหมดเลยครับ ระยะห่างจากบัวบนฮอดบัวล่างครับผม ระยะประมาณเมตร เมตรยี่สิบครับผม เดี๋ยวก็สิได้ทำการติดหินทรายต่อไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปชมภายในบ้านครับ หมองนี้ก็จะเป็นหมองห้องโถงนะพี่น้องเนาะ ขนาดของห้องโถงครับ สามจุดห้า คูณเจ็ด เมตรครับผม เดี๋ยวก็สิได้ติดประตูบานเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนออกซ้ายขวาได้ครับ หมองนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านครับ ขนาด สามเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ จากพื้นถึงฟ้านี่สูงประมาณสามเมตรครับผม สร้างเพิ่นก็ได้ เจาะรูไว้เนาะครับเนาะเจาะรูไว้เพื่อจะติดไฟดาวไลท์ครับ ติดไว้หาดวงครับผม เข้ามาห้องโถงเนาะพี่น้องเนาะ ห้องโถงก็เฮ็ดเป็นฝ้าหลุมครับ ติดไฟดาวไลท์ไว้แปดดวงครับผม หลอดใหญ่สองดวงเนาะพี่น้องเนาะ สร้างเพิ่นก็ได้ทาสีรองพื้นไว้แล้วครับ เดี๋ยวก็คงสิได้มาทาซ้ำอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเมืองห้องนอนที่หนึ่งครับ ขนาดของห้องนอนที่หนึ่งครับสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ จากพื้นถึงฟ้าครับพี่น้อง ประมาณสามเมตรครับ ห้องนอนที่หนึ่งนี่มีห้องน้ำในตัวนะพี่น้องเนาะ มาเมืองห้องน้ำที่หนึ่งครับพี่น้อง ห้องน้ำนี่ขนาดประมาณ เมตรห้าสิบคูณสองเมตรครับ นี่ครับก็สิติดไฟดาวไลท์ไว้น้ำครับพี่น้องหลอดหนึ่ง เดี๋ยวเฮาย่างไปเมืองห้องนอนที่สองต่อเลยครับ นี่เป็นห้องนอนที่สองครับพี่น้อง มีหน้าต่างบานเลื่อนน้ำครับ ขนาด สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ ถ้าสิแล้วก็คงได้ปูกระเบื้องต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ห้องนอนที่สองนี่ก็สิติดเป็นไฟดาวไลท์ครับผม ติดไว้หลอดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ มีช่อง service น้ำครับ เพื่อได้ขึ้นไปแก้ไขระบบฟืนระบบไฟครับใต้หลังคาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้เพื่อมีปัญหาครับ จะได้ขึ้นไป service ได้เนาะพี่น้องเนาะ ออกมาจากห้องนอนที่สองครับ ก็จะเป็นห้องครัวครับพี่น้อง ระหว่างห้องโถงกับห้องครัวครับ ก็จะมีประตูบานเลื่อนครับ ติดไว้อีกบานหนึ่งครับผม ห้องครัวนี่ขนาดสามเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ สร้างเคาน์เตอร์ติดประตูบานซิ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มีหน้าต่างสองบานครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนครับ ห้องครัวนี่ก็ติดไฟดาวไล่ไปครับ ก็สิมีช่องแสงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มองนี่ก็สิเป็นมองไว้ตู้เย็นเครื่องซักผ้าครับ นี่ครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าเอาไว้ตรงนี้ครับ มาด้านนี้ครับก็สิเป็นห้องน้ำที่สองครับผม มีส่วนเปียกส่วนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นกำแพงกันไว้ครับผม ขนาดของห้องนอนที่สองครับ ประมาณสามเมตรคูณสองเมตรครับผม มีช่องแสงครับ ข้างบนก็สิติดเป็นไฟดาวไล่ครับผม ติดไว้หลอดหนึ่งครับ ก็สิเป็นจังซี่แหล้วพี่น้อง ขนาดบ้านขนาดห้อง ขนาดกระทัดรัดครับผม ด้วยงบจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ สร้างตามกำลังเงินกับของแหละครับ ย่างออกมาก็สิเป็นประตู ออกไปด้านนอกครับผม ออกมาก็สิเป็นโรงจอดรถครับ ออกมาโรงจอดรถก็ได้ครับ มาทางหลังบ้านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นกระเบื้องครับ กระเบื้องห้องน้ำกระเบื้องห้องครัวครับ สุขภัณฑ์ต่างๆครับผม ต่อพงก็ซื้อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม รอสร้างมาติดตั้งเนาะพี่น้องเนาะ มองลงจอดรถนี่ครับ ติดเป็นไฟดาวไล่ไปครับ ประตูหน้าต่างรอบบ้านครับก็ตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จทั้งหมดเลยครับผม นี่ครับบัวปูนสำเร็จนี่ซื้อเพิ่นมากับเมตรละหกสิบบาทครับผม ค่าสร้างเพิ่นดำเนินการติดตั้งครับ เมตรละสามสิบบาทครับ อันนี้คือส่วนแยกไว้นะพี่น้องเนาะ ส่วนแยกที่เพิ่นบ่ได้เหมารวมกับค่าสร้างบ้านครับผม มาเมืองหม่องนี้ครับพี่น้องที่เห็นนะครับ เป็นหินทรายครับผม ซื้อมาเตรียมไว้สำหรับตกแต่งเสาครับ กล่องเฮาคือบ่โฟกัสเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อสักครู่นะครับ โอเคครับพี่น้องกล้องโฟกัสแล้วครับผม นี่ครับจะได้มึงชัดๆครับ นี่ครับหินทรายครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นมากับตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบครับซื้อมาประมาณสี่ร้อยมัดเนาะพี่น้องเนาะก็ตกอยู่ ห้าพัน บาทครับ นี่ครับเสาทั้งหมดนี่ก็แม่นหมดนะครับพี่น้อง ก็สิติดหินทรายไว้ทั้งหมดแหละครับ เพื่อจะได้ นำมาตกแต่งให้บ้านเฮาดูดีดูเด่นขึ้นครับผม อย่างมาเมือง ด้านผนังหน้าบ้านครับก็สิติดโชว์กันนะครับผมสิติดไว้ช่องด้านบนกับด้านล่างครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าบ้านครับผม เละตุ้มเป๊ะเลยพี่น้อง ฝนตกทุกมื้อทุกวันครับผม เดี๋ยวก็สิได้มาอัปเดตให้พี่น้องในเมืองเรื่อยๆเลยครับบ้านหลังนี้ครับบ้านต่อพงเองครับผม ตอนนี้ก็ คิดว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับสร้างมันก็ได้ทำการ ทาสีรองพื้นไว้แล้วครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้มาทารอบสองอีกเทื่อนึงครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเมืองมาชมครับ มาเมืองมาชมบ้านต่อพงครับเพื่อ เป็นไอเดียนะครับเนาะ เพื่อให้พี่น้องเมืองแล้วก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์ใช้ครับ ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่บ้านของเจ้าของครับผม หรือผู้ใดเมืองแล้วก็สินำข้อมูลครับ ไปเฮ็ดไปสร้างก็ได้ครับผม หวังว่าคงมีประโยชน์กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายครับผม งบก่อสร้างบ้านครับพี่น้อง ต่อพงคิดไว้ น่าจะบ่เกิน เจ็ดแสน นาะครับเนาะ เจ็ดแสน บาทครับผม ตั้งไว้บ่ให้เกิน เจ็ดแสน ครับผม น่าจะจบอยู่ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวก็สิได้มาอัปเดตให้พี่น้องในเมืองเรื่อยๆนะครับเนาะ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อพงษ์ธีระพงษ์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะพี่น้องเด้อ จะได้บ่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ